คุณ พวกคุณเคยได้ยินเรื่องที่ว่า Deviljho มันกินหางตัวเองไหมฮะ กราบสวัสดีมากนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ TRidgeback อยู่กับผมป้าต้นคนไส้แห้งคนเดิมนะฮะ คือก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนดีกว่านะฮะว่า Deviljho มันคือตัวอะไรนะเผื่อใครที่ไม่ได้เล่น monhun หรือเล่นเฉพาะภาคไรจะไม่รู้จักกันนะครับผมนะ Deviljho หรือชื่อญี่ปุ่น Evil Joe หรือชื่อเล่นที่แฟนๆทั่วโลกต่างเรียกกันก็คือไอ้แตงกวาดองนะฮะเจ้า Deviljho นะฮะเป็น class Brute Wyvern นะเป็น Brute Wyvern ขนาดใหญ่ที่มีนิสัยดุร้ายสุดๆนะฮะเรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายของใครหลายๆคนเลยนะฮะโดยในเกม monhun นะฮะเราจะสามารถทำลายชิ้นส่วนของ monster บางตัวได้นะ มันก็เลยมีตำนานเมืองในกลุ่มของ community monhun ว่าถ้าหากเราสามารถตัดหางของ Deviljho ได้แล้วไม่รีบแล่นะฮะไอตัวนี้มันจะเดินมากินหางตัวเองนะครับเรียกได้ว่าเรื่องนี้นี่มันวนเวียนอยู่ใน community monhun มาอย่างนานแสนนานเลยนะดังนั้นในวันนี้ผมจะมาหาข้อพิสูจน์กันว่า Deviljho มันกินหางตัวเองจริงหรือเปล่านะฮะและเนื่องจากว่าในภาคไรนะฮะมันไม่มี Deviljho ให้ล่านะดังนั้นเราจึงจะย้อนกลับไปที่ภาค World กันอีกครั้งนะฮะอืมไม่ได้เล่นภาคนี้มานานเลยนะ ว่าไงพะโล โดยผมนะฮะจะพก smoke bomb แล้วก็ Ghillie Mantle ไปด้วยนะฮะเพื่อที่เราจะได้ซุ่มดูพฤติกรรมมันอย่างชัดเจนนะฮะ เอาละเตรียมของทุกอย่างพร้อมแล้วไปลุยกันโลด และในตอนนั้นเองผมก็ได้ค้นพบบางอย่างที่น่าตกใจ ผม ลืมวิธีเล่นภาคนี้ไปแล้ว อะไรของมันวะเนี่ยมานี่ เอาหางมาเอาเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เฮ้ยจะมากูไปละกูไปละ หลังจากที่โดนมันยำอยู่สักพักหนึ่งผมก็เริ่มระลึกชาติถึงวิธีการเล่นภาคนี้ได้ และแล้วปฏิบัติการตัดหางโจก็ได้เริ่มต้นขึ้น เออ เออเออเอ้าโดนกินเฉยเออ โอเคเอาใหม่ อือสวยขาดแล้ว เยี่ยม ทีนี้ ทีนี้เราก็ทำการปา smoke bomb แล้วก็สวม Ghillie Mantle เพื่อทำการพรางตัว จากนั้นก็ทำการซุ่มโป่งเพื่อเฝ้าดูผลลัพธ์ของมัน อืมน้ำลายใหญ่ <laughs> หิวล่ะสิ มามา มากินหางสิลูก นี่หางอยู่นี่ หางอยู่นี่ลูก เออ เอาวะเอาวะกินกินมะเนี่ยกินมะเนี่ย กินมะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมองว่ะมันมอง มันมอง กินไหมเฮ้ย เพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เอาจริงมะเนี่ย กินจริงมะเนี่ย กินจริงมะเนี่ย เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะยังไง พี่ พี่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  พี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว ย้ายแมปเฉย วัด โอเครอบแรกเจ๊ง เดี๋ยวมาลองกันอีกที เฮ้ย เออสวยขาดแล้ว เดี๋ยวข้อหามันไส้ผมขอตีให้มันเหนื่อยก่อนเพื่อเหนื่อยแล้วมันจะหิวเอออือหืออือเดี๋ยวขอตีขอตีมันเพิ่มเกือบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเฉียวหัวอืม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  อือ อืม เฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยกินกินกิน เฮ้ยมันกินคุณ เออ สักที่ไหนล่ะ ความจริงของเรื่องนี้คือผมได้นำเนื้อนะฮะ ไปวางเอาไว้ใต้หางนั่นเองเย้ย ใช่แล้วครับพวกวิดีโอต่างๆที่พวกคุณเห็นว่าเดวิลโจมันกินหางของตัวเองนั้น มันคือการเมคขึ้นมาครับ คือถ้าหากว่าเรานำพวกเนื้อต่างๆเอาไปวางไว้ใกล้ๆหางของมันนะมันก็จะเดินเข้าไปกินหางอย่างเงี้ย เออ เหมือนไหม อย่างนั้นเลยฮะ ทีนี้ถ้าเป็น subspecies ของมันอย่างซาเวจโจที่ดุกว่าโจปกติล่ะจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะ เอาตายห่าแล้วผ้าคลุมกูหมด เดี๋ยวเดี๋ยวรอผ้าคลุมกูดาวก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้อะไรขนาดนั้นเลยลูกพี่เอ้ย โอ้ย ชีวิตกู ว่า smoke bomb ก็จะหมดผ้าคลุมมายังวะ เอ่ออ้าวโอ้มาแล้ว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  หางอยู่นั่นน่ะนี่ ไอ้นี่รู้เยอะ ไอ้นี่รู้เยอะ ไปไปกินหางนู่น ดมอะไรอ่ะเออไม่มีจำผิด ไป เฮ้ย ดูมัน ไปกินหางนู่น ไป แน่ เออ จำผิด ไม่มีหรอกไม่มีอะไรทั้งนั้นนะเฮ้ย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 โอ้โห อย่างที่เห็นครับไม่ว่าจะเป็นโจปกติหรือซาเวจโจมันไม่กินหางตัวเองทั้งนั้นแหละฮะแต่มีอีกอย่างที่เป็นเรื่องจริงนะฮะคือถ้าหากว่าเราล่ามอนตัวอื่นในพื้นที่ที่มีเดวิลโจอยู่ด้วยนะฮะไอตัวนี้มันจะเดินมากินซากมอนครับ แต่ถึงมันจะเดินมากินซากมอนนะมันก็ไม่ได้ทำให้เราแล่ได้น้อยลงอยู่ดีอะนะ ดังนั้นเรื่องเดวิลโจกินหางตัวเองนะฮะผมจะสรุปไว้ที่เท่านี้นะ คือ ถ้าในด้าน gameplay นะครับผมมองว่า เดวิลโจมันไม่น่าจะกินหางตัวเองได้นะครับดังนั้นพวกวิดีโอ footage ทั้งหลายที่พวกคุณเห็นตาม YouTube หรือตามที่ต่างๆนะฮะ มันมัน make ขึ้นมาทั้งนั้นนะ แต่ว่าถ้าหากเรามองทางด้าน lore ของเกมล่ะ คือเดวิลโจนั้น มันดุจริงๆฮะมันเป็น monster ที่ดุมากกินทุกอย่างจนเรียกได้ว่าทำระบบนิเวศพังทลายกันเลยทีเดียวนะฮะดังนั้นไอตัวบ้าพันนี้เนี่ยมันจะกินหางตัวเองผมมองว่ามันไม่แปลกนะฮะไม่ใช่เรื่องที่เกินจริงเลย ดังนั้นผมคิดว่ามันเป็นไปได้ครับแล้วคุณล่ะคิดว่ายังไงนะฮะกับตำนานเรื่องนี้นะเดวิลโจมันกินหางตัวเองจริงๆหรือเปล่าหรือว่าพวกคุณ พวกคุณคนไหนที่เคยเล่น monhun แล้วเห็นมันกินไปต่อหน้าต่อตาเลยแบบหายไปเลยเนี่ยสามารถมาพิมพ์บอกผมได้ที่ด้านล่างนะฮะหรือว่ามีตำนานอะไรแปลกๆอีกมาเล่าสู่กันฟังได้นะฮะยังไงก็แล้วแต่ขอให้ทุกคนล่ากันอย่างมีความสุขนะครับผม Happy Hunting เด้อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีมากจ้า